เจอศัพท์ใหม่มา
เอาแล้ว
เอาละ อันนี้อยากจะเล่นกับทุกคน แต่ว่าเล่นเสร็จแล้วอยากจะให้บ้าง
ครับผม
ล่าสุด
ครับ
เงินภาษาอังกฤษ
มานี่มันนี่
อ่ะเรียกว่าอะไร
มันนี่
อ่า
มัน
มานี่
มันนี่อ่ะ
อีกอันหนึงอีกอันหนึงผมชอบอันนี้มาก เมื่อคืนถ่ายดู Smoking Out the Window นะครับผม
ครับ
มีคนเรียกพวกผมว่ามะละกอภาษาอังกฤษ
มาละ ปาปายา
ป๊าป๊ายา
ปาปายา
ป๊ายา
เอาจริงๆผมชอบมาก แต่ว่าอยากรู้ว่ามันแบบ
คืออะไร
มันมีอะไรอีกไหมอะที่ยังไม่รู้
หาหล่อมาก อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อผม
มันมีอะไรอีกไหมใช่ไหมเพื่อน
มันมีอะไรไหมครับ ทุกคนลองแบบว่า ตะโกนออกมากัน
มันมีคำศัพท์อะไรใหม่ๆอีกไหมนอกจากปาปายาเนี่ย
ฮะ มีอะไรไหมครับ ผมตามเทรนด์ไม่ทัน
ตามเทรนไม่ทันหรือว่า
มี
อะไร
น้ำมันยา
น้ำมัน
น้ำมัน
อะไรคือน้ำมัน
น้ำมันคืออะไร
น้ำมันอะไรครับ
น้ำมันอะไรอ่ะ
อ๋อ น้ำมันอะไรวะ
โอ้ย
ออย
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ยชอบ
โอ้ย
คืออะไรวะออยเห
โอ้ย
อ๋อน้ำมัน
รอ โอ้โห
แล้ว
มีมีไหมครับ
ฮะ
ฮะ
ชาเกีย ชาเกีย
아 자기야 자 기야
อาซาเกียโอเค
แปลว่าอะไร
자기야 사랑 해
เป็นอะไรแปลว่าอะไร
ชาเกียว
แปลว่าอะไร เมื่อกี้เขารู้เหมือนตะโกน
자기
ที่รัก
มา
แปลว่าที่รักครับ자기야
อ๋อ
อะไรนะครับ
ฮะ
여보 นี่เบียร์
ยาโบ
เก่งเกาหลีกันจริง ๆ นะเนี่ยครับ
ยอโบ แปลว่าอะไรยาโบแปลว่าอะไรครับ
เป็นคนเกาหลีแล้วเนี่ย
แปลว่าอะไรครับพี่จิน
ก็ที่รักเหมือนกันครับ
ที่รักน่ารัก
ที่รัก
มันเหมือนเอาไว้แบบตอนที่เมียเป็นแบบมีตอนที่คนมีเมีย
ยอโบ
ฮะ
มีผัว
โอเค
ผัวเขาเรียกตอบอะไร
โอเค
เดี๋ยววันนี้คุณก็ไตหาอะไรไปทิ้งแล้ว
คุณจะหาอะไร
วันนี้
แต่ละอย่างจิน
อ่ะ
อ่ะ อะไรนะเกมจ้องตา
คุณอธิบายครับ
เกมต้องตา
คุณอธิบายครับ คุณเรียกคุณเปิ้ลคุณอธิบายครับ
เดี๋ยว
คือเมื่อกี้เนี้ยไปฝั่งนู้นเนี่ย ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวพวกผมจะให้โอกาสทุกคนในฝั่งนี้อี
โอ้ยเขา
เฮ้ย
กรอบหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้ย
ใจเย็น
เย้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เย็น
พวกคุณทำดีแล้ว
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
เบียร์ bro
โอเค อ่ะทุกคนทำดีแล้วแต่ว่าอาจแค่จะยังไม่พอใจพวกผมเฉย
โอ้
ภารกิจมาตรฐาน
ๆโอ้
มาตรฐานนะ
สูง
นี่เป็นคนจริงใจ
ก็
คือเอาเอาใจยากนิดนึงนะครับคนนี้
ดุมากเลยคนนี้ อ่ะอ่ะงั้นงั้นให้โอกาสอีกรอบหนึ่งเอาไหมอ่า
อ่ะแล้วแล้วทำให้ได้ด้วยนะ
กติกาเดิม
กติกาเดิมนะครับทุกคนจ้องมองตา
ผมจ้องอยู่นะเนี่ย
ข้างๆกันทำให้ดูก่อน ไม่สิพวกยูเป็นคนขอมา
สู้อะ
พวกยูเป็นคนขอสิ่งนี้มาทำให้ดูก่อน
แป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้ทำให้ดูแล้ว
เออ
ทำไมไม่ดู
คน คนที่ถือไพ่ไม่ใช่พวกคุณนะครับ
นี่คือการ
คนที่ถือไพ่คือพวกผมนะครับ
การทะเลาะกันของศิลปินและแฟนคลับ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะแต่ว่าสัญญาว่าถ้าเบียร์ทำเดี๋ยวทำให้แน่ๆแต่ว่าจะต้องทำก่อน
อ่า
โอเคไหมแต่ว่าเดี๋ยวทำให้แน่ๆ
อ่า
อ่าสัญญานะสัญญาแล้วนะ
โอเค
อ่านมองหน้าจ้องตาคนข้างๆนะจ๊ะ
มองต้องมองให้ครบนะครับอ่ะหนึ่ง
ไม่ไม่เดี๋ยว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 หันมองหน้าคนข้างๆแล้วบอกอะไรสักอย่างดีวะแต่จะได้เป็นหลักฐานไงว่าเขาพูดแล้ว
บอกเลยเหรอ
เฮ้ย ผมมีคำหนึ่งที่คิดว่า
เป็นคำเป็นคำเป็นคำเราคิดให้เขาไง
คำคำนี้น่าจะได้อยู่ แล้วเหมาะกับสถานการณ์นี้มาก
ว่า
เจือ
เจือ
หันมองหน้าคนข้าง
รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างหันไปบอกเจือน
ลองลองดูมา เราครอบครัวเดียวกันแล้ว ไหนๆก็ครอบครัวเดียวกันแล้ว
เออเราทะเลาะกันอยู่แล้วด้วยตอนเนี้ยเราก็ได้แหละ
เออ ก็ทำได้ เดี๋ยวผมนับนะ seven eight nine แล้วหันไปมองคนข้างๆแล้วบอกเขาว่า
ๆหนึ่งสองสามไปพี่ซัน
จะบอกว่าไอ้เจือนเนี่ยไอ้เจือน
อะ หนึ่งเอ้ย seven eight
ไป
nine ท่าอะไรอะ
ไม่ ไม่บางคน
ผมชอบใจมาก
บางคนไม่รู้จักกันจริง
ไอ
ใครมันจะไปคิดมางานศิลปิน
ๆไอ้เจือไอ้เจือน
ศิลปินบอกให้พูดเจือนแต่เพื่อน โอ้โห
อันนี้ผมภูมิใจในตัวทุกคนมาก
โหแย่เลยตาพวกเราแล้วดิ
ถ้างั้นเราก็มองหน้ากันแล้วพูดว่าเจือนด้วย มา
ฮะ
เอาเจือนเหมือนจังนะ
อะไรนะ
เอาเจือนเหมือนจังเหรอครับ
เอาเจือเหมือนจัง
อะไรนะ
เอาโอ้จัง
อุ้ยง่ายเลย
อะไร
ผมไม่
อะไรนะ
เขาบอกว่าเอาเจือนเหมือนผม ผมไม่เจือนดิน่าจะยากหน่อย
อ่า
แล้วทุกคนจะเออทำไมถ้าเงียบเมื่อกี้เจือนเลย
จริงจริงจริงอะ
เอาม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 า
เราเราสัญญาเราสัญญาไปแล้ว เราสัญญาไปแล้ว เราก็ต้อง
โอเค
ทำตามสัญญา
แต่ว่าไปไปทำตรงกลางไหม
เออทำตรงกลางได้
เออ ได้ได้
จะได้ทุกคน
อยู่นี่ก่อน
เตือน
อะไรทำให้ดูนะ ไอ้ตำพายุอะไรนะ
คือผมจะบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยคือทุกคนอะทำได้ดีแล้วนะ
ไม่เจือนนะ
แต่ว่าคือเราบอกแล้วไงว่าแบบว่าให้ทำทุกคู่มันก็แบบยังเห็นอยู่บางคู่ไม่ได้ทำ
โอ้ยคุณนี่แบบ
เพราะฉะนั้น
strict เหลือเกิน
เพราะฉะนั้น
โอ้ย strict มากเลยอะ
strict มาก
คือผมค่อนข้างที่จะแบบ
ทำไมดุขนาดนี้เนี่ยเอาจริงเราเราดูเป็นพี่ปีสองอยู่นะ
ผมค่อนข้างที่จะแบบอ่า เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอ่าเมื่อกี้นี้พี่จีนบอกให้เราหันแบบปึ๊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 บอย่างนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวครั้งนี้อะเดี๋ยวมองพูดให้ดีๆก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราเลือกคู่กันเองบ้าง โอเค ตามนั้นทุกคนโอเค จบจอบออาชียา
เหมือนเล่นแบบกิจกรรมโรงเรียน
จอบอ
ice breaking อะไรเงี้ยนะทุกคนอาจจะได้เพื่อนกลับบ้านไปเพิ่มอีกสักคนสองคนนะครับวันนี้
เออจริงครับผมจากการไปคุยกันว่า
ถูกถูก
จากการ
ไอ้เจือนในประโยคในประโยคสนทนาแรก
ไอ้เจิดอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
ไอ้เจือน
อ่าแบบนี้เลยไหมล่ะ
ประโยคว่าเจือนไอ้เจือ
พี่เตรียมตัวแล้วนะ
อ่า
มา
นั่นๆๆเพื่อนทุกคนครับ รู้ไหมครับ BUSDAY Sophomore เนี่ย เราพาทุกคนมาเจอเคมีใหม่ๆถูกไหมครับ ใช่ไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่เรียงอายุ
โอ้ยน้องพูดดีว่ะน้อง
ไม่เรียงอายุ
นี่มีมีคนสายหน้าด้วย
น้องพูดดีน้องพูดดี
คือ แต่ว่าเราบูมว่า BUS is 12 มันก็ต้องเคมีอะไรก็ได้ไง ใช่ไหมล่ะ
นะฮะมามามาไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไม่เอาด้วยเหรอ
เรามาไอ้นี่เลยดีกว่าเพื่อนหันหน้าหาคนข้างๆเราพูดแล้วก็เนี่ยใส่ไมค์ไป
เจีย โห
อ่ะเดี๋ยวผมนับนะ เดี๋ยวผมนับ บัสพร้อมไหมพร้อมจะเจือนยัง และผมขอทุกคนผมของี้ เพื่อให้เพื่อที่ให้มันเจือนจริงๆเนี่ยทุกคนต้องเงียบ ให้พวกเราพูด
โอ้ยเอาอะไรวะ
แล้วให้ปล่อยให้มันแบบ
เหมือนเล่นเกมฝึกความอดทนอะ
ไม่ แล้วพวกเราจะพูดใส่ไมค์ไหม
เออ
เราจะพูดใส่ไมค์ด้วย
ใส่ไหม
หรอ
แล้วปล่อยให้มันเอ็กโคแล้วหายไปในฮอนี้
อ่าได้
ลองดู ทุกคนต้องต้องแบบไว้นะ
ไปมองฝั่งไหนอ่ะ
จะเจือนขนาดไหนวะ
ก็เนี่ย
ก็
คนข้าง
ตามคู่ไง
อ๋อเป็น โอเค
ๆอ่ะมา
อ่ะ
โห
ลองดูครับ BUS Day นะครับ มาทำอะไรใหม่ๆด้วยกัน seven eight nine
อีเจือ
เฮ้ยไม่
เจือ
ไม่เงียบ
อันนี้มันมีเสียงมันมีเสียง
เจือ
ไม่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 
เจือ
ขอไม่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 
เจือเจือ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันไม่เงียบจริง ผมเป็นพี่เจฟเลยต้องเงียบนะ
เฮ้ย
แบบแอดมินแบบแรกใช่แล้วเงียบ แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเป็นเจือนเนี่ยต้องเงียบ
ต้องเงียบ โอเค
โอเค
อ่า
เดี๋ยวลองลองดูเอาใหม่อีกรอบ
พูดทีเดียวพอแล้วพูดทีเดียวพอ
โอเค
ทีเดียวพอทีเดียวพอ
เออหรือว่าเราก็ต้องพูดทีเดียวอะ
อันเจือแล้วทีเดียว โอเค
อันนั้นอันนี้คือเรามาทำอะไรกันเนี่ย
อันนี้
ไม่รู้
อันนี้เกมอะไรวะที่พี่เขาคิด
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีจังหวะบอกให้กรีดได้ค่อยกรีด
โอเค
โอเคนะเงียบนะเงียบนะ
อ่ะหนึ่ง สองสาม
เจือ
โอเคกรีดได้แล้วครับทุกคน
ไม่ไหวกับความ
ไม่ไหวอ่ะเจือนจริง
ไม่คิด
อันนี้เมื่อกี้เจือนมาก
เจือนจริง
เจือนแบบ
ความรู้สึกเหมือนตอน talk talk แล้วก็แบบกลัวคนดูเงียบอะเจือนจริงวะจังหวะนี้ นี่จังหวะนี้แหละ มันเรียกว่า
อ่าอ่าทีมพี่ขุนทีมพี่ขุน
โอเคครับทุกคนก็แหมไม่อยากให้ความสนุกนี้จบเลย แต่มันก็ใกล้ถึงเวลานะครับผมที่เราจะต้องบอกลาทุกคนนะครับ คือบอกเลยว่าอะอะสะกิดเลยเนาะอ๋อโอเคเออเออคืออยากจะบอกว่า BUS Day ปีนี้พวกเราก็ตั้งใจทำงานกันมา แล้วก็ตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้มาเพื่อทุกคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่มาในงานวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะกลับบ้านไปแล้วได้แบบว่า energy ดีๆกลับบ้านไปนะครับผมก็ใครที่ได้มาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบบ special ใน session นี้ครับ ก็ยินดีด้วยแล้วก็อ่าขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาในวันนี้นะครับผมน้องพีมน้องๆช่วยพี่แล้วแหละ
ครับ เอาท่าไหมล่ะ
เจือน
เมื่อวานเรามีท่านะ
ถ้าจบแล้วเหรอ
ท่าจบ เพราะเมื่อวานเราทำแบบ
ถ้าจบ
อะไรอย่างงี้ไปแล้วขอบคุณครับอะไรเงี้ย วันนี้เรามาหาท่าใหม่กันไหม
โอ้ยนี่
เจือนจัดอ่ะ
โอ้ ย
โอ้โหเราเอาเอาท่าเจือนไหมล่ะ
ท่าอะไรดี
อ่ะทุกคนอยากให้เราทำท่าอะไรตอนพูดว่าขอบคุณ
ท่าอะไรดีวะ
ท่าอะไรอะ
ไหว้
ว้าว
ไหว้ขอบคุณไหม
it's so loud
โซฟา
so ดัง
นี่นี่ผมแนะนำให้ เราคนไทยคนไทยจริงใจต้องไหว้ครับไหว้ไหม
ทำท่า
ท่า
ถ้า
บอก
ท่าบล็อก
บอก
ครับบอก
อ่าได้ได้บอกก็ได้บอกก็ได้
ท่า เออ
ไม่อ่ะ
โอ้โหมือถือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ข้างหนึ่ง
ต้องขยายนะ
ขยายแต่เราเราถอยมาหน่อยไหม
0.5 แล้วกันไป
บ๊อบบ๊อบมันตัวใหญ่
ศูนย์จุดห้าศูนย์จุดห้า
คนละจุดห้าคนละจุดห้า
ไป
มี blocking ด้วย
โห
อ่ะจริงจัง
หายแล้วดิ
พอดีจอไหมอะโอเคได้อยู่
โอเค โอเค โอเค
แป๊บนึงเซ็ตกล้องก่อน
รอพี่ พี่ชื่ออะไรครับเซ็ตกล้องก่อน รอกันนะ รอกันนะ
พี่พร้อมบอกนะครับ
โอเคยัง
โอ้โห
โอเคนะ
ไทย
โอเค โอเค
เดี๋ยวแป๊บให้ทำอะไรนะ
นั่น
เป็นไอ้บ๊อบ
ทำท่าบ๊อบแล้วขอบคุณใช่ไหม
อ่ะตัวอย่างตัวอย่างคนหนึ่งเป็นทำตัวอย่างให้หน่อย
ผมว่าฮาร์ททำเหมือน
พี่จินทำไป
อ่ะพี่จินทำไหมทำไหม
พี่กินไป อย่างนี้นะ
เออ ได้ดี
เหมือนจริงว่ะเหมือนบ๊อบ
พูดพูดขอบคุณก่อน
พี่อลัน Seven eight nine จังหวะอย่างนี้นะ
ไม่เรา
Seven eight nine
ไม่แต่คุณคุณทำอย่างนี้ด้วยได้ไหมคุณใช้แบบอย่างเงี้ย เพราะว่าบ๊อบมันพุงป่องไงให้เป็นอย่างนี้
อ๋อต้องเอาพุงออกใช่ไหมเดี๋ยวเห็นความจริงอะดิ
อย่างนี้อย่างนี้คุณต้องใช้
ซ่อนรูปอยู่
คือแล้วเราต้องพูดขอบคุณแล้วค่อยโค้งหรือว่า
ขอบคุณแล้วค่อยโค้ง
เฮ้ย seven eight nine ขอบคุณครับแล้วค่อย
โอเค
ได้
ทำหน้าเจือนๆด้วยนะ
ผมรักบัดดี้จริงๆ มา seven eight nine
ขอบคุณครับ
ค้างไว้ด้วย
ใครก้มต่ำสุดชนะ
ใครขึ้นคนสุดท้ายชนะ
หลังผมไม่ไหวแล้วว่าผมแก่แล้ว
ใครขึ้นก่อนแพ้
มาดิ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 
โอ้ยพวกเรากี่ขวบนะเพื่อน เราเล่นกันอย่างนี้เนี่ย
มาดิมาดิ
อันนี้คือแกล้งปะเนี่ย
เปลี่ยนกฎเปลี่ยนกฎ
เอายังนะ
ใครขึ้นก่อนชนะ
ดูก่อนว่าจะได้กลับหรือจะเส้นเลือดขึ้นสมองก่อนแล้วเนี่ย
ฮะ
อะไรวะ
พูดว่าไงนะ
อ๋อ
ตดตดจะแตกแล้ว
เขาบอกว่าใครขึ้นก่อนชนะ เปลี่ยนกฎแล้วเมื่อกี้
แล้วใครเปลี่ยน
ผมเปลี่ยนเองแล้วผมก็ชนะเลยเมื่อกี้
โอเค เราเดินออกซอยกัน
โอ้ยถุย
โอเคครับ โอเค ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณไปแล้ว
Time to go
Seven eight nine
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ไม่ว่าแค่ไหนนะครับ
ทุกคนก็รอเจอกันนะครับ
สุดท้ายต้องแพ้ลานะครับลาไปก่อนครับ
บ๊อบ
ที่กลับแล้วก็กลับบ้านดีๆนะครับ
บ๊ายบายนะครับ
เดี๋ยวเจอกันนะเชียร์
เชิญเชิญปีที่สาม
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เจอกันนะครับเจือน
เจอกันครับอย่าลืมทำความรู้จักกับเพื่อนข้างๆไว้นะครับ
See you See you ที่ไม่ใช่ you คอปเปอร์
See you คอปเปอร์
ต่อไปอ่ะ
บ๊ายบายฝันดีนะคนดื้ออย่าลืมฝันอย่าดื้อกับหมอน
เราเจอกัน BUSDAY ปีหน้านะคุณดื้อ
บ๊ายบายครับรักนะครับ
See you
นาที
นอกจากเราที่ง่วงน้องไทยก็ง่วงเหมือนกัน ง่วงแล้ว